นักกีฬาที่สำเร็จเนี่ยเขามีนิสัยยังไง เขาทำอย่างไรที่จะไปสู่เป้าหมายของเขา เขาทำอย่างไรที่จะไปสู่เส้นชัยของเขา เขาเริ่มตัดสินใจสำเร็จ 100% ตั้งแต่วินาทีแรก
Wow!
จำไว้ว่าถ้าเป้าหมายของคุณชัด คุณตัดสินใจสำเร็จแบบ 100% ไม่มีใครที่จะมาขวางคุณได้ เรามาดูนิสัยแรกของนักกีฬาที่สำเร็จคือ นิสัยทอทอทอคือทำทันที ไม่มีเหตุผลไม่มีข้ออ้างไม่มีข้อแก้ตัว โอเคไหม และเขามีแต่คำว่า วันนี้ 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 นักกีฬาที่สำเร็จมักจะไม่ค่อยมีคำว่า พรุ่งนี้ เพราะอะไรรู้ไหมคำว่าพรุ่งนี้เนี่ยมันมีทุกวัน เดี๋ยววันพรุ่งนี้เราก็จะพูดอีกพรุ่งนี้พรุ่งนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยทำเดี๋ยววันมะรืนเป็นวันพรุ่งนี้เราก็บอกว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้ค่อยทำแต่วันนี้มีแค่วันเดียวและโอกาสเดียว คุณไม่มีวันที่จะหวนกลับมาทำได้อีก เขามีแต่คำว่า วันนี้จึงมีคำว่าทำทันทีนั่นเอง อันที่สองไม่มีคำว่าทำไม่ได้ เพราะเขาตัดสินใจสำเร็จแบบ 100% แล้ว เขาจะรู้สึกมีพลัง เขาจะรู้สึกว่ามองปัญหาและอุปสรรคเป็นโอกาสและเป็นความท้าทายของเขา มันสนุกอ่ะ มันรู้สึกตื่นเต้นอ่ะ มันรู้สึกเบิกบานใจเมื่อเขาได้ทำทั้งที่กลัว และเขาก็ทำมันได้ นิสัยที่3ของนักกีฬาที่สำเร็จคือวินัย นิสัย คือเขาทำวินัยให้เป็นนิสัย ถึงแม้จะต้องใช้เวลานาน แต่เขาก็จะลงมือทำ แต่เขาก็จะทำมันทุกวัน ทำมันสม่ำเสมอ จนวินัยที่เขาทำแม้จะเป็นสิ่งที่มันไม่ได้ต้องการไม่ได้อยาก แต่มันเป็นสิ่งที่ต้องทำ เขาก็จะทำทำทำ ทำเสร็จมันรู้สึกสนุกละ มันก็จะทำเป็นกิจวัตรประจำวัน ทำด้วยความสนุกสนาน แล้วมันก็จะเป็นนิสัยที่ดีของเรา ข้อนี้สำคัญมาก คนไหนที่มีนิสัยไม่ดี คุณอยากสร้างนิสัยดีขึ้นมาใหม่ คุณก็ต้องทำลายนิสัยเก่าไป วินัยจะเป็นเครื่องมือหนึ่งช่วยได้ นี่คือ3นิสัยของนักกีฬาที่สำเร็จ คุณลองเอาไปใช้กับตัวเองและพัฒนาตัวเองให้ไปสู่เป้าหมาย ให้ไปสู่เส้นชัยของเรา โอเคไหม เส้นชัยของเราไม่ใช่เส้นชัยของเขา ดังนั้นขอให้ทุกคนโชคดี ใครที่ฟังคลิปนี้ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์และสามารถ Subscribe ที่ YouTube Channel drvow Sports Expert แล้วก็มีเสียงกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งโอเค ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ